รู้ให้ไว ดูก่อนใคร กด subscribe ข่าวช่อง แปด
โอ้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 ตายยังไงก็ตายไม่ไหวครับพ่อพ่อแม่แม่ ไม่ไหว หลังจะหักเออสวัสดีวันอาทิตย์รู้ฟ้ามาเตสี่ครึ่งเหมือนเดิมเอาลุกกันขึ้นมาแล้วมาขยับขยื่นกันหน่อยนะครับเหมือนกับหนุ่มน้อยคนนี้โอ้ยโอ้ยดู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 โอ้โหแหกขาเข้าไปแดดร้อนก็สู้ตายเต้นกลางสี่แยกที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามเอามาเต้นทำไมหรอพ่อพ่อแม่แม่เขามีงานรับปริญญานี่มาเต้นอวยให้กับพี่ๆเพื่อนๆที่รับปริญญาเป็นบัณฑิตกันนะครับอุ้ยดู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 สู้ตายออกสเต็ปสุดฤทธิ์สุดเดชนี่เดี๋ยวดูท้าจบโอ้โห ดูดูดูเห็นไหมลงไปนอนพนมมือแหมแล้วก็ม้วนหน้าลงไปแบบนั้นเตรียมมัดตาสั่งบังสุกุลได้เลยนะครับนะโอ้ยดูเพื่อนๆต้องมาช่วยกันแบกกลับไปแม่ยอมใจจริงๆเลยนะครับสู้ตายมากๆในพื้นที่ทางภาคอีสานวันนี้โอ้ยนะอากาศร้อนขึ้นอย่างต่อเนื่องปาเข้าไป สี่สิบ องศาแล้วจ้า ช่วงนี้หย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมอยู่นะครับทำให้ตลอดทั้งสัปดาห์นี้ลุกเป็นไฟอย่างแน่นอนเลยนะครับเห็นไหมอุ้ยแดงเถือกเลยนะครับเที่ยงวันนี้นี่โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคกลางภาคเหนือขึ้นไปร้อนอ้าวมากจริงๆและจะร้อนขึ้นต่อเนื่องวันจันทร์วันอังคารวันพุธนะเห็นไหมสีแดงเข้มขึ้นเข้มขึ้นเข้มขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะครับเอาออกไปยืนอยู่ข้างนอกกลางแจ้งเนี่ยระวังจะไหม้ระวังจะฮิสโตรกกันด้วยนะครับเอาตามไปเบิ่งกันอีกดีกว่านี่ที่บางแสนชลบุรีอู้ดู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 หอยแมลงภู่มาจากไหนนักหนาก็ไม่รู้ครับพ่อพ่อแม่แม่จริงๆลองเบิ่งดูครับ
โอ้ยพี่น้องมาเบิ่งพี่น้อง โอ้ยพุ่นน่ะ โอ้
โอ้ เอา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 แม่เขาบอกว่าตอนนี้น้ำมันลงพอน้ำมันลงปุ๊บหอยมันก็เลยโผล่ขึ้นมาแม่อยากจะไปจับกินซะหน่อยได้น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บแซ่บโนแต่อย่ากินสดๆนะครับพ่อพ่อแม่แม่มันอันตรายหน่อยเดี๋ยวจะเสาะท้องท้องเสียเอาได้นะครับแม่ช่วงนี้เนี่ยนะครับบอกว่าเป็นเดือนหงายนะหอยจะไม่ใหญ่หอยจะไม่ฟูเออเอากินหอยเขาบอกว่าจะทำให้สวยด้วยนอกจากมีวิตามินเยอะแล้วยังไม่มีคอเลสเตอรอลด้วยอีกนะพี่เอจัดสักหน่อยไหมรู้ฟ้ามาตีสี่ครึ่งม่วนๆกับพงทุกวันที่นี่สวัสดีครับ
ซะหน่อยไหมฮะคุณพงษ์ชวนกินหอย
อยากจะให้คุณพงษ์นะพาไปกินอย่างอื่นมากกว่า
ชะ เอาเหรอครับผม
อะไรก็ได้ที่ลดความสวยไงเพราะสวยอยู่แล้วไง
โอ้โห นี่นะฮะแหมนึกว่าจะบอกว่าเช้ายังไม่ขอเป็นเย็นๆแล้วกันนะครับผม <laughs> อ้าวติดตามได้นะฮะรู้ฟ้าทันฝนทุกเช้าแบบนี้ในคุยข่าวเช้ารุ่งอรุณนะครับ
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม